ไป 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 มันฮ้อนแล้ว แม่พาไปอาบน้ำ มาเร็ว มา มา ไปอาบน้ำสามา เฮามา เร็ว ไป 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 ย่างเร็ว ย่าง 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 มา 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 มาเร็ว เร็ว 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 มา มา ไป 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 เร็ว เร็ว ใกล้ฮอดแล้ว ใกล้ฮอดสาแล้ว เร็ว มา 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 ไป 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 เร็ว เร็ว มาเร็ว มาเร็ว ใกล้ฮอดแล้วนี่ เร็ว เร็ว มา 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 ไป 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 เร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว มา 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 แม่พาไปอาบน้ำ มาเร็ว มาเร็ว มา มา มาเร็ว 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 ไป ไป ฮ้อนแล้ว แม่พาไปอาบน้ำ เร็ว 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 มาเร็ว มาเร็ว ใกล้ฮอดแล้ว ใกล้ฮอดหม่องอาบน้ำแล้ว เร็ว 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 มา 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 ไป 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 มาเด้อ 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 มาเด้อ